สวัสดีครับ รายการปาฏิหาริย์แห่งพุทธธรรมสัญจรครับ วันนี้ผมมาเขา คิชฌกูฏ วันนี้คือเมืองราชคฤห์ครับ เห็นไหมเอ่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นไม้จะเยอะหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกทีครับ พอดีผมมาคนเดียวครับ ไม่มีใครมาด้วยแล้วครับ
หนูก็มา
เอ๊ะใครแวบๆวะใครแวบๆอุบาสิกาเจ๊เอ๋ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
หนูก็มาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม รายการเราสัญจรมาไกลครับ ที่อินเดียครับ อันนี้ที่พักผ่อนเฉยๆครับ ป้าเนี่ยป้าพักผ่อนพอดีเลย <laughs> ตามจุดที่เขากำหนด ครับ เราก็มาครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสัก600 เมตรแล้วครับ จะเห็น ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ผู้อยากจะรวยคือต้องขอครับถึงจะรวย <laughs> ครับผม
ระวังระวัง
เดินเหนื่อยนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินเก่าที่พระพุทธองค์เดินครับผม เดินมาทางนี้ เมืองราชคฤห์ เห็นไหมครับกฎหมายเขาห้ามให้ไม่ให้บุกรุกครับมันก็เลยมันเป็นป่าตอนนี้ทางรัฐบาลเขารองบที่จะบูรณะอยู่ครับเป็นเมืองเก่า ราชคฤห์ ก็ภาษาไทยก็กลายเป็นคึกคืนเพราะเมืองนี้ไม่เคย หลับนะครับเปิดเสมือนเซเว่นเลย24 ชั่วโมงสมัยก่อน มีคนเข้าออกตลอดเวลา ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
ตรงนี้กันครับ
ได้ เดี๋ยวพวกเอาไปกิน
เอาไปกินจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวพวกเอาไปกิน ครับ มันขึ้นได้ครับทางได้ ครับ
คนแบบโถมาเยอะมากนะอาจารย์
ครับ ก็คนก็สงสารแล้วนะ เจพกเหรียญมาเยอะไหม ฮะ ให้ บาท2 บาทเงินเราให้เขาเยอะนะ
ถามไอ้มดมันเอาป่ะ
เพราะว่าค่าจ้างเขาคิดเป็นเงินไทยวันละ15 บาทเองนะครับค่าจ้างที่เขาทำงานทุกวันนะครับ
แต่ว่าตื้อใครไม่ตื้อมันตื้อแม่มันนี่รัฐกูไม่ใจอ่อนกับมึง
เลย
No อันนี้
แม่รัฐไม่เอานี่เลย
ครับที่นี่ เวลาเจอคนมาขอข้างทางก็จะบอกว่ามหาราณี
เขาเรียกพัฒนาสายพันธุ์เอาจากนี้ไปบ้างแล้ว
มหาราชานะครับ ก็เหมือนคำอ้อนนะครับ เพื่อต้องการเห็นแล้วครับเขาคิชฌกูฏ เขาบอกว่าจะเหมือนหัวแร้งมากที่สุดนะครับแต่ผมดูก็ไม่ค่อยเหมือน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าแล้งเยอะสมัยนั้นก็ได้ครับ ใครก็ไม่ให้สามารถให้คำตอบได้ครับ ตรงนี้ครับ อีกหน่อยหนึ่งครับเราจะถึงนะครับตรงนี้ครับ คันธกุฎีของพระพุทธเจ้า คันธกุฎีก็คือกุฏิ ที่ทำจากไม้หอมครับ ตอนนี้ขึ้นมา กลางทางแล้วนะครับตอนนี้จะมีที่พักผ่อนครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมืองราชคฤห์ก็มีทั้งหมด ภูเขา5ภูเขาเหมือนกันตอนนี้ที่เขาเราจะขึ้นคือเขาคิชฌกูฏครับ เนี่ยข้างบนนี่ครับคันติกุฎีของพระมหาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยจะถึงครับ ครับ ผมเดินมาถึงนะครับ ตรงนี้เรียกว่าถ้ำพระโมคคัลลานะ นะครับตรงนี้คือทางเดินขึ้นไปครับณจุดแรกที่เรา ขึ้นไปคือถ้ำพระโมคคัลลานะตรงนี้นะครับ ครับ นี่ฮะตรงนี้ครับพระโมคคัลลานะครับ ทางเดินตรงนี้เขาทำดีแล้วครับแต่ก่อนก็ ลำบาก เรามาถึงจุดนี้
สวัสดีค่ะ
นะ
นี่คือถ้ำพระโมคคัลลานะ
ครับท่านเป็นพระอัครเบื้องซ้ายครับแต่ท่านไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์ที่นี่นะครับท่านสำเร็จพระอรหันต์อีกที่หนึ่งนะครับไปดูข้างในเดี๋ยวบาสิกาเจ้เอ๋จะ
เบื้องซ้ายค่ะ
จับก้อนหินนะครับ ครับก้อนหิน
समझी ना
ในถ้ำของท่าน
खाए में डायना महाराजा ना महासेठी अखला सेठी
นะครับ เข้ามาในนี้ครับ
अखला सेठी हो
จะเห็นว่าถ้ำ เหมือนกับเล็กนะครับแต่เขาบอกว่ามันเคยมีแผ่นดินไหวนะก็เลยทำให้พื้นที่มันดูเหมือนแคบไปความจริงกว้างกว่านี้นะครับ
महाराजा खाए में डायना not selling, not selling
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังครับ
not selling, no business.
รู้สึกว่าได้บุญ
ดีค่ะวันนี้ได้บุญเต็มที่เลย
ดีใช่ไหม เต็มที่เลยใช่ไหมครับเอาบุญไปฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เอาบุญมาฝากเลยนะ
ครับเดี๋ยวเราไปต่อครับเราไปต่อ ตรงนี้คือถ้ำพระสารีบุตรครับ
สัมมาสัมพุทโธ
ตอนนี้
ภะคะวา
ทีมทัวร์ของเรากำลัง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
สวดมนต์ครับ ถ้ำพระสารีบุตร พระ อัคร เบื้องขวาครับ
สวากขาโต
เป็นผู้มีปัญญามากที่สุดครับผม
ภะคะวตาธัมโม
แล้วตรงนี้ เฮ้ยไกด์มาจากไหนวะเนี่ย
ธัมมังนามัสสา
ไกด์ ครับ นี่ครับ
สาวกสังโฆ
ถ้ำพระสารีบุตรค่ะมานี้เลยค่ะ
สังฆังนามามิ
รองจากพระพุทธเจ้าไม่มีใครเกินท่านแล้วเบื้องขวา ขวา
สุขาขาตะ คุหัง คุหัง ยัตถาคโตมหิ ยถาคโตมหิ อิทะโข อิทะโข ปะนะ ปะนะ ภควา ภควา เวทนา เวทนา ปริคหะ ปริคหะ สุตตัง สุตตัง
ใช้ไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ ถ้ำพระสารีบุตรนะคะ
ครับผมพระสารีบุตรท่านเป็นอัครเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านผู้ฟังครับผมแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาเลิศที่สุดนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้มาสักครั้งอย่างปีหน้านะครับมาได้ก็มากันนะครับปีนี้อิจฉาเราสองคนไหมครับเราได้มาแล้ว
ใช่ค่ะ เลิศ ใช่เรามา
गलल मार के हमरा।
ฟรีด้วย
ใช่มั้ง พูดเบาๆหน่อยเดี๋ยวเขาปีหน้าไม่ให้มาฟรีอีก นะครับที่นี่มันเหมือนกับมีพลังครับอุบาสิกาที่เอ๋จับหินครับจับหินแล้วเอาอนุโมทนาทำสมาธินะครับเหมือนมีพลังครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ครับ หินนี่จะเหมือนมีพลังนะครับแล้วก็พระสารีบุตรท่านสำเร็จพระอรหันต์ที่นี่ด้วยนะครับใช้เวลา15 วันนะครับไม่เหมือนพระโมคคัลลานะแค่7 วันนะครับเดี๋ยวไปต่อครับพระโมคคัลลานะ
ต่อกันเลยค่ะ
ไป ครับ
สบายดี
สบายดีครับตอนนี้มาถึง เขาคิชฌกูฏ แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่า เขาหัวแล้งครับ กุฏิของพระเจดีย์ก็อยู่ข้างบนครับผม เดินมา คนก็มีผู้เสด็จก็มีครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่ เขาทำมาใหม่ครับเพื่อให้ขึ้นง่ายครับ นะครับผมก็จะเดินมาทางนี้ครับเห็นไหมครับ นี้ไม่ขึ้นง่ายแต่ทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จจริงๆก็จะมีที่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับ กุฏิพระอานนท์ ครับอยู่ตรงนี้จะเห็น เมือง ราชคฤห์ ที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะขึ้นมาทางนี้ฮะ สมัยที่ก่อน
लेफ्ट पकड़ लेलकै एकदम भोरिया आबै हमे जे हम चढ़ रहलियो ने कि गुफा से नहीं चढ़ रहलियो।
พอ ถัดนั้นมาก็จะเป็นกุฏิ พระอานนท์ครับตรงนี้ก็คือกุฏิพระอานนท์นะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยก็จะ เป็นกุฏิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับกรุงราชคฤห์ นะครับ คือคงมาจากคึกคืนที่บ้านเราครับมาจากเมืองนี้ครับเมืองนี้จะไม่ ถือได้ว่า คึกคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
วินะโยจะ เทสิโต ปัจยัตโต สาธุโน ภันเต อิเมหิ สักกาเร อภิปูชยามิ สวากขาตัญจะ
คือพระเทวทัตโยนก้อนหิน
ครับอย่าให้ดูครับนี่ครับครับโยนก้อนหิน
โยนก้อนหิน
มาถูกข้อเท้าพระพุทธเจ้า
มาถูก ข้อพระหัตถ์
เป็นข้อพระโลหิตนะครับจุดนี้ครับก็จะเห็นว่ามีเขาบังไว้พระเทวทัตโยนเสร็จเรียบร้อยก็ หนีไปตรงหลืบ หินก้อนนี้นะครับ ครับผม จุดนี้ครับ
Maharaja, Maharaja,
นั่นคือเรียกว่าอะไรส้มโอ
อันนี้
นี่คืออะไร
มะขามป้อมลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ
แตกต่างบ้านเราป่ะเนี่ย
โอ้แตกต่างบ้านเรามากเลยค่ะ
โอ้โหนี่ไฮไลท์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 
โอ้นี่เท่าไหร่กันเนี่ย
กิโลละ
นี่เท่าไหร่
40 รูปี
20 รูปี10 บาท
20 รูปีนะ40 รูปี
20 รูปี
40 รูปี